ประเทศไทยอาจโดนจีนกลืนกินภายใน สิบ ปี ในบางสงครามไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีการนองเลือด ไม่มีความตาย แต่ผลลัพธ์ของมันนั้นอาจเปลี่ยนอนาคตของทั้งประเทศ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บทที่หนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ย้อนกลับไปไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนอย่างอบอุ่น ถนนสายหลักในเมืองท่องเที่ยวแน่นขนาดไปด้วยรถบัส นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ และไกด์ชาวจีนที่ใช้โทรโข่งแนะนำสินค้าตามตลาดพื้นเมือง คนไทยเรายิ้มรับแล้วพูดว่า สวัสดีหนีห่าว อย่างเต็มใจ และเชื่อว่าเม็ดเงินจากประเทศจีนจะไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศ ภาพฝันของการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลก ทำให้คนไทยเรานั้นภาคภูมิใจ แต่ในขณะเดียวกันนั้น เรากลับมองข้ามสัญญาณบางอย่างที่อาจบอกเราว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องของการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเหล่านั้นไม่ได้มาพร้อมแค่กล้องถ่ายรูปและกระเป๋าเดินทาง แต่พวกเขามาพร้อมกับระบบธุรกิจแบบครบวงจร เพื่อเปิดร้านค้าจีนที่ให้บริการเฉพาะชาวจีน พูดแต่ภาษาจีน ใช้แอปการเงินจีน ไม่ผ่านระบบธนาคารของไทย จ้างแรงงานจีนในกิจการที่อยู่บนแผ่นดินไทย ทำการตลาดผ่านเครือข่ายสื่อของจีน และที่สำคัญ เป้าหมายไม่ได้หยุดอยู่แค่การมาท่องเที่ยว ซึ่งทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนเป็นการขยายทางเศรษฐกิจทั่วไป แต่แท้ที่จริงแล้ว มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้มาเยือน กลายเป็นผู้มีอิทธิพลในโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยอย่างเงียบเชียบ บทที่สอง ไม่มีกำแพงขวางกั้น ในขณะที่สังคมไทยยังถกเถียงกันอยู่ว่าควรเปิดประเทศแค่ไหน แต่ประตูของไทยนั้นกลับเปิดกว้างสำหรับชาวจีนไปแล้ว แบบไม่มีมาตรการรองรับที่ชัดเจน ไม่มีเงื่อนไขที่ชัดเจน และไม่มีระบบกลั่นกรองที่มีประสิทธิภาพ เหมือนกับน้ำที่ไหลทะลักเข้ามาโดยไม่มีเขื่อนกั้น ร้านค้าหลายแห่งมีป้ายเป็นภาษาจีน พนักงานไม่พูดภาษาไทย ลูกค้าก็เป็นคนจีน ระบบการจ่ายเงินผ่าน WeChat Pay หรือไม่ก็ Alipay ที่เชื่อมตรงกับบัญชีในประเทศจีน ไม่ผ่านระบบธนาคารไทยเลย แถมธุรกิจบางแห่งได้ใช้ชื่อเป็นคนไทย เป็นเจ้าของในเอกสาร แต่การบริหารและผลประโยชน์ทั้งหมดอยู่ในมือของกลุ่มทุนจีน โดยอาศัยช่องว่างของกฎหมายที่เรียกว่านอมินี ในเศรษฐกิจแบบนี้ คนไทยแทบไม่มีบทบาทเลย จะมีก็แค่ให้ที่ดิน ให้ทำเล แล้วก็ทำตัวเงียบๆเอาไว้ ไม่ต่อต้าน ไม่ตั้งคำถาม ไม่รู้ ไม่ชี้ หรืออาจจะรู้ แต่เลือกที่จะไม่พูด ไทยเรานั้นกลายเป็นเพียงผู้เฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงในประเทศของตนเอง ไม่มี power ในการควบคุม หรือแม้แต่มีส่วนร่วมในผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าของเราเอง บทที่ สาม ดินแดนที่หลุดมือ ลองจินตนาการถึงคอนโดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ห้องส่วนใหญ่เป็นของชาวจีน ซึ่งพวกเขาบางคนไม่เคยมาพักจริงซะด้วยซ้ำ เพียงถือไว้เป็นแผนสำรอง หากวันใดวันหนึ่งจะต้องย้ายออกจากประเทศจีน แต่ไม่ได้มีแค่คอนโดในเมืองใหญ่ๆ แต่ยังรวมไปถึงบ้านจัดสรร ที่ดินริมทะเล พื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจที่ถูกซื้อเอาไว้ผ่านกลุ่มทุนจีนและนอมินีไทย ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ ชาวจีนนั้นสามารถซื้อด้วยเงินสด แต่คนไทยนั้นต้องกู้เงินกว่า สามสิบ ปี เพื่อบ้านหลังเล็กๆสักหลัง และเมื่อราคาของคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ปรับตัวสูงขึ้น จากความต้องการของต่างชาติ ก็กดดันให้คนไทยรุ่นใหม่ๆ ทำให้พวกเขาไม่สามารถมีบ้านในเมืองเกิดของตัวเองได้ แผ่นดินที่เคยเป็นของเรากำลังค่อยๆเปลี่ยนมือโดยที่เราแทบไม่รู้ตัว บทที่ สี่ ปักหลักถาวร ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเปลี่ยนไปแล้ว จากนักท่องเที่ยว สู่นักลงทุน สู่เจ้าของทรัพย์สิน สู่การเป็นพลเมืองถาวร ครอบครัวจีนจำนวนมากย้ายมาอยู่ไทยอย่างจริงจัง พวกเขาส่งลูกเรียน เปิดร้าน ใช้แรงงานจีน สร้างสังคมของตัวเอง โดยไม่ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนไทยเลยซะด้วยซ้ำ ซึ่งบางพื้นที่ในเมืองใหญ่ เริ่มเห็นชุมชนจีนขนาดเล็ก ที่ไม่ปะปนกับชาวไทย พวกเขาสร้างวัฒนธรรมและเครือข่ายธุรกิจ แบบแยกขาดจากสังคมหลักของไทย นี่มันไม่ใช่การยึดครองด้วยปืนหรือกองทัพ แต่มันคือการสร้างสังคมคู่ขนาน ที่ค่อยๆซ้อนทับลงมาบนบ้านเมืองของไทยเราเอง แล้วถ้าถามว่าประเทศไทยได้อะไรจากการมาของจีน เพราะการลงทุนนั้นควรนำมาซึ่งประโยชน์ร่วมกัน แต่หากไทยเราไม่มีระบบภาษี ไม่มีข้อบังคับเรื่องแรงงาน ไม่มีข้อจำกัดด้านการถือครองทรัพย์สิน หรือการใช้ระบบการเงินของประเทศนั้นๆ สิ่งที่เรียกว่าการลงทุนนั้น ก็อาจกลายเป็นการสูญเสียอย่างช้าๆ ซึ่งประเทศไทยเรานั้นต้องการไม่ใช่แค่เพียงเม็ดเงิน แต่เราต้องการระบบที่ปกป้องคนไทยให้ได้รับประโยชน์ที่เป็นธรรม มิฉะนั้นแล้ว เราจะเป็นเพียงผู้ยืนดูแผ่นดินของตัวเอง ถูกเปลี่ยนมือไปอย่างเงียบๆ ซึ่งเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนาม จำกัดสิทธิ์ในการถือครองที่ดินของต่างชาติอย่างชัดเจน อินโดนีเซีย กำหนดให้การลงทุนต้องสร้างประโยชน์แก่ประชาชนภายในประเทศ มาเลเซีย มีข้อบังคับเกี่ยวกับแรงงานท้องถิ่น แต่ประเทศไทยกลับเปิดกว้างโดยไม่มีทิศทาง ไม่มีข้อแลกเปลี่ยน และบางครั้ง เราก็ยื่นมือให้ก่อนที่เขาจะขอซะด้วยซ้ำ บทที่ ห้า จุดจบที่เริ่มนับถอยหลัง ซึ่งวันนี้อาจจะยังไม่เห็นจุดจบที่ชัดเจน แต่ถ้าเราไม่เริ่มตั้งคำถาม และหากยังปล่อยให้ทุกอย่างนั้นไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของทุนต่างชาติ ประเทศไทยอาจถูกประเทศจีนครอบงำทางเศรษฐกิจและสังคมภายใน สิบ ปีข้างหน้านี้ ไม่ใช่ด้วยรถถัง ไม่ใช่ด้วยทหาร แต่ถูกยึดครองประเทศด้วยคอนโดหรู ใบอนุญาตทางธุรกิจ และระบบเศรษฐกิจที่ไม่ต้องพึ่งพาไทยเลยแม้แต่น้อย ลองถามกับตัวเองดูว่า ในวันนี้ ใครเป็นเจ้าของที่ดินในเมืองของคุณ ใครเป็นเจ้าของห้องที่คุณเช่าอยู่ ใครกำลังควบคุมสินค้าในตลาดท้องถิ่น ซึ่งถ้าคำตอบไม่ใช่คนไทย คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือ แล้วเรายังเหลืออะไรที่เป็นของเราอยู่บ้าง สุดท้ายนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันหน่อยนะครับ ว่าคุณคิดอย่างไรกับการมาของจีน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ